ข้อ หก กำหนดให้ A B C เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม C เป็นมุมฉาก มี A และ B เป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุม A และ B ตามลำดับ ถ้ามุม A เท่ากับ สอง บี แล้วข้อใดถูกต้อง มันก็คือมุมสามเหลี่ยม มุมในสามเหลี่ยมนะคะ ต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็คือมีมุม A บวกกับมุม B บวกกับมุม C ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุม A ก็คือ สอง บี มุม B บวก เขาบอกว่ามุม C เป็นมุมฉาก นั่นก็คือมุมฉากก็คือ เก้าสิบ องศา เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ สอง บี บวกกับ B ก็จะได้ สาม บี เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ ก็จะเหลือ เก้าสิบ องศา มุม B ก็จะเท่ากับ สามสิบ องศา ค่ะ ดังนั้นเราก็จะวาดรูปได้นะคะ ค่ะ เราก็จะวาดรูปได้ดังนี้นะคะ ตรงนี้คือมุมฉาก ก็คือ C ตรงนี้ก็คือ สามสิบ องศา ตรงนี้เป็น B และตรงนี้เป็น A ค่ะ ก็จะมี A และ B เป็นความยาวนะคะ ก็คือตรงนี้ จากนั้นนะคะ เราก็หาแทนสามสิบค่ะ มันก็คือข้ามส่วนชิด นั่นก็คือ B ส่วน A แทนสามสิบมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนรูทสาม เท่ากับ B ส่วน A A ก็จะเท่ากับ รูท สาม บี ค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบข้อนี้ค่ะ